เนี้ย
มาแล้วอ่ะ
อ่ะมา
เอาเลย
อ้าว
ไม่ถูกแล้วถูกแล้วเธอ
อย่า โอเค ไปค่ะ อ่ะถามเรื่องเพลงก่อนพี่เจฟ
เรื่อง
ครับ
วันนี้ก็คือเป็นเพลงที่เราแต่งเพื่อแบบภาพยนตร์เรื่องนี้เลย
ใช่แล้วก็เป็นเพลงหนึ่งที่แบบใช้ความเป็นทองคำเขียนขึ้นมา
อืม
ใช้ความเป็น Jeff Satur ครึ่งหนึ่งทองคำครึ่งหนึ่งอะไรเงี้ยก็จะมีความแบบ
อ่า
ต้องรอฟังอ่ะไม่อยากจะ spoil อะไรมากแต่ว่าคือฟังแล้วมันจะแบบมันจะกลืนไปกับหนังมันจะให้รสชาติของแบบหนังเลยครับผม
อ่าแต่งมาจากอะไรคะจากหลังจากการถ่ายทำหรือระหว่างการถ่ายทำเลยพี่เจฟ
จริงๆแต่งมาจากหลังถ่ายทำแล้วเพราะว่าตอนนั้นจะเป็นตอนที่เราแบบเข้าถึงแบบตัวละครที่สุด
อืม
อ่า
แล้วอะไรเงี้ยแล้วก็กลับมานั่งรีวิวแต่ละช่วงแต่ละ part อะไรเงี้ย
คือเขา remind ความรู้สึกตอนเป็นทองคำแล้วมาเขียนเป็นเพลงเหรอเจฟ
ใช่ ใช่
ที่พอเป็นอย่างนี้มันยากไหมเขาต้องมานั่ง
เออ
remind ใหม่อะไรเงี้ย
ผมว่า มันก็ยากไหมมันก็ไม่ได้ยากขนาดนั้นอะไรเงี้ยด้วยความที่เราเข้าใจอะไรเงี้ยยิ่งช่วงเมโลดี้อะไรเงี้ยช่วงเมโลดี้ช่วง การ produce อย่างเงี้ยเหมือนเรารู้เลยว่าต้องใช้เครื่องดนตรีชิ้นไหนเล่นอะไรยังไงอะไรเงี้ยมันก็เลยดนตรีก็เลยออกมาง่ายด้วย
เครื่องดนตรีมันจะมีเครื่องดนตรีของทางเหนือมาผสมผสานเข้าไปด้วยไหม
ต้องรอฟังต้องรอฟัง
อ่า
ครับผม
อืมอิงฟ้าได้ฟังยังคะ
อิงเออ
ยังค่ะ
เอาจริงเหรอ
แล้วเขาไม่ spoil ให้เราเลยเหรอ
ใช่
เหรอเขา
ไม่ไม่ค่ะแทบจะไม่ค่อยหลุดอะไรกันเลยอะไรอย่างเงี้ยก็รอฟังพร้อมกันในวันนี้ค่ะ
เหรอ เขาไม่แอบถามเราบ้างเหรอว่าเอ๊ะมีคำไหนคำพิเศษอยากจะใส่เข้าไปในเพลงไหมหรือว่าอะไร
ครับผม
โอ้คิดว่าฝีมือการแต่งเพลงของคุณเจฟเขาก็น่าจะในระดับหนึ่งอยู่แล้วค่ะ
อ๋อไม่ครับ
เออ
คิดว่าออกมาเพราะแน่นอน
เออแล้วของเราเองล่ะคะกับการร่วมงานกับเจฟเนี่ยเป็นยังไงบ้างอิงฟ้า recap ฟังหน่อย
ก็ดีค่ะ
ก็ดีค่ะเอาอย่า
ก็ดี
ยัง
สั้น
ขยายความนิดนึง
ไปสั้นไป
โอ้
ค่ะก็ดีมัน
อย่าหัวเราะเปิ่นดิ
เป็นการตอบที่กลางที่สุดเท่าที่เคยได้ยินมาครับ
ประมาณยังไงคะ
เออ
ไม่หมายถึงว่าเหมือนได้เพื่อนเพิ่มอีกหนึ่งคนค่ะก็รู้สึกว่าแบบว่าจริงๆเรามีความคล้ายกันในเรื่องของความเป็นศิลปินและการทำงานชอบทำงานด้วยกันทั้งคู่อะไรเงี้ยแล้วพอ
อืม ครับ ครับ
มาเวิร์กช็อปด้วยกันหรือว่าได้ไปใช้ชีวิตด้วยกันตอนถ่ายอะไรเงี้ยก็รู้สึกว่าแบบมี passion ไปในทิศทางเดียวกันงานก็เลย
อืม
เออ
ออกมาดีมากๆอะไรเงี้ยค่ะเวลาเจอกันก็มีแบบว่า
ครับผม
น่าจะโอเคไหมเหนื่อยไหมอะไรเงี้ยเพราะทำงานหนักกันทั้งคู่อะไรเงี้ยค่ะ
หนักกันทั้งคู่ครับ
เออคือเรื่องนี้มันถ่ายทำโหดมาก
โหดโหดค่ะ
มีแบบให้กำลังใจกันหรืออะไรยังไงบ้างคะในกองครับประคองจิตใจบูสต์กันยังไงบ้าง
เอางี้มันจะมีช็อตหนึ่งที่วันนั้นเราถ่ายซีนที่มันยากที่สุดของเรื่องนี้แล้วกันค่ะ
เออ
ก็คือดูรู้แล้วแหละว่าเขาไม่น่าจะไหวอะไรเงี้ยจนเหมือนแบบว่ามีแบบวูบไปก็เบรกแล้วก็ไปถ่ายกันวันรุ่งขึ้นอะไรเงี้ยคือในการถ่ายทำอ่ะเราไม่ได้ใช้แบบ เขาเรียกอะไรนะตัวแทนเลยเรา
stand-in stand-in
stand in
อืม
ตัวแทนว่ะ
ตัวแทน
ตัวแทน
ตัวแทนไปเลย ขายประกันปะคะขอโทษ
ได้ถูกได้ถือว่าถูก
ตื่นเต้นตื่นเต้น
ไปต่อ
เออ
เราไม่ได้ใช้
เอาใหม่เอาใหม่ตัวเองเออ
stand in ค่ะใช่เราก็เลยเหมือนแบบว่าเล่นจริงเจ็บจริงทุก
อืม
เออ
คนก็มีบาดแผลมีอะไรเงี้ยคือได้แต่แบบส่ง
อ๋อ
impact ทางสายตาว่าเราแบบ
Energy กัน
สู้นะเว้ยไปด้วยกันอะไรเงี้ย
อืม
โดนหนักทุเรียนจริงเลย
คือ
ก็มีโดนจริงกันด้วย
มันมีฉากที่จะต้องเหมือนโดนปลา
เออ
ทุเรียน
แล้วเราบอกว่าขอให้ปลาจริงเลย
ค่ะ ใช่ก็ต้องมีการปาจริงๆแล้วก็มันจะมีที่โดนบ้างแล้วก็ไม่ได้โดนบ้างแต่ว่าลูกที่โดนเนี่ยมันเป็นลูกที่เขาแบบ
ให้โดนจริง
make ขึ้นมา
ๆบอกอัพขึ้นมาคือมันมีแผลหรืออะไรไหมคะอิงฟ้าหรือว่ามันแค่รู้สึกเจ็บเฉย
เออ
หนูจะมีไปหนักไปทางเท้ามากกว่าค่ะทุกคนส่วนมากก็คือจะ
เล็บฉีกครับอิงฟ้า
ไป
ๆเราเอาเท้าไปเตะทุเรียน
เล็บฉีก โดยที่ไม่รู้ตัวด้วยเอา
จริงเห
เลือด
<laughs> ก็
รอ
ไหลเลย
ล้ำไปกว่าก็ไม่รู้ตัวด้วย
เท้าเปล่าเลยเหรออิงฟ้า
ใช่ใช่ค่ะก็คือ เดี๋ยวมันจะเป็นฉากไปรอ
เป็น
เออเออเออ
แต่ spoil ไม่ได้อีก
แต่ว่าคือจริงๆอาจจะฟังดูแบบว่ามีการแบบโอ้รุนแรงหรือเปล่าอะไรเงี้ยแต่จริงๆรวมๆแล้วมันการเชือดเฉือนอารมณ์มากกว่าเนาะ
อืม
มันไม่ได้แบบว่าโอ้ไปบู๊กันข้างในนั้นอะไรเงี้ยต้องไปตามดูว่ามันเป็นยังไงจริงๆ
เออ แล้วพี่เจฟที่อิงฟ้าบอกว่าเราแบบเหมือนจะวูบตอนนั้นคือมันอะไรครับ
มันไม่เหมือนมันวูบไปเลยอะ
มันเป็นภาวะอารมณ์เราตอนนั้นมันหนักหรือยังไง
คือ safe มันมี safety ครับข้างในใช่ไหมแล้วมันแน่นแล้วก็มี wireless ทับอีกชั้นหนึ่ง
อืม
แล้วก็มี safe ข้างหลังอีกทีหนึ่ง
อืม
แล้วเหมือนแบบเราโดนไปเราฟันอ่ะแล้วเราโดนไปทีหนึ่งแล้วมันเจ็บข้างนี้แล้วพอโดนอีกข้างหนึ่งอะไรเงี้ยแล้วอารมณ์มันกำลังไต่ระดับสูงเหมือนทุกอย่างมันรวมๆกันปุ๊บแล้วทำให้ผมรู้สึกว่าไม่ไหวแล้วเหมือนจะวูบอะไรเงี้ยก็เลยบอกพี่ว่าพี่ผมไม่ไหวแล้วแล้วผมสักผมวูบไปเลย
อืม อืม อืม
แล้วก็วูบไปประมาณไม่ถึงนาทีอ่ะแล้วก็ตื่นขึ้นมาแล้วเฮ้ยผมสลบไปนานหรือเปล่าอะไรเงี้ยเขายกกองแล้ว
อืม
รู้สึกตัวอีกทีอยู่ที่ไหน
รู้สึกอยู่ที่เดิม
อยู่ในกองนาทีเดียวแม่นาทีเดียวยังไปไหนไม่ได้
อยู่ที่เดิม อยู่1 นาที
เออคือ
แล้ว
ตอนนั้นคือคิดว่าถ่ายต่อไหวไหมหรือว่าเรา
ก็ตอนนั้นก็ยังหน้ามืดอยู่มองอะไรไม่เห็นยังเคยหน้ามืดก็จะเป็นแบบดำๆใช่ไหมอาจจะเป็นแสงวูบวิบอะไรเงี้ยเราก็ยังมองไม่เห็นอะไรเราก็ได้ยินเสียงพี่เขาบอกยกกองยกกองอะไรเงี้ย
อ่าอ่าอ่า
อ่า
เราก็เลยบอกเขาว่ายังไม่ต้องยกเดี๋ยวรอแป๊บนึงเดี๋ยวไปถ่ายต่อ
อ๋อ
อ่
อะไร
อันนี้เป็น
า
เงี้ย
ครั้งแรกไหมเจฟที่แบบวูบ
ครั้งแรก
อืม
ประมาณครั้งแรกในชีวิตเลยครั้งแรกในชีวิตเลย
อืม
ใช้พลังเยอะหรือยังไงอะ
ไม่เคยวูบบุบมาก่อนมันอาจจะเป็นด้วยอารมณ์ครับมัน เวลาที่เรา
อารมณ์ของตัวละครกำลังไต่
อยู่ในไต่อารมณ์อ่ะเราจะหายใจเร็วโดยที่เราไม่รู้ตัว
อ๋อ
แล้วพอมันด้วยรวมด้วยแบบอึดอัดรัดอะไรเงี้ยมันก็จะมีแบบความภาวะนั้นได้
อ่า เออ
ได้ไปตรวจสุขภาพเพิ่มเติมไหมคะว่ามันยังไง
ไม่ได้คือตอนผมรู้แล้วว่ามันเพราะอะไรอะไรเงี้ยก็ไม่ได้เป็นอะไรมากทุกคนก็แบบโอเควันนั้นแค่รู้สึกว่ามันแบบมันเป็นครั้งแรกด้วยมั้งที่เราอยู่ในซีนนั้นแล้วมันด้วยอารมณ์ที่มันไต่สูงขนาดนั้นอะไรเงี้ย
อืมเรื่องนี้ก็คือแลกมาด้วยแบบหลายอย่างเหมือนกันเนาะ
โอ้หลายอย่างค่ะหลายอย่าง
อิงฟ้าเองก็หน้าสดทุกอย่างคือสดมากเลยเรื่องนี้อะค่ะ
อืม
จริงๆก็มีการ makeup เพิ่มให้มันดูเหมือนแบบว่ามีความโตขึ้นอาจจะมีเติมร่องแก้มใต้ตาหรือว่ามีปรับสีผิวให้มันดูแบบว่า ใช่เพราะว่าด้วยตัวละคร ด้วยตัวหมูเองเนี่ยคือเขาจะ คือเหมือนไม่รู้จักเครื่องสำอางเลยแหละ
ค่ะบิน
มันเป็น feel นั้นเลย
คนมองว่าเราไม่ห่วงสวยเลยเรื่องนี้เราภาพลักษณ์นางงามนะ
หนูไม่ได้ เราไม่ได้
ไม่ผมว่ามันก็ยังสวยอยู่นะหมายว่ามันก็เป็นความสวยแบบ
เออ
สวยมาก
อีกแบบหนึ่ง
มันก็ความสวยแบบสวยอ่ะก็คือแบบว่า
เออ
มันไม่มี standard
ใช่มันไม่มันคือความสวยที่แบบจริงอ่ะมันคือความจริงอะไรเงี้ย
เออ เออ เนาะ
มันคือ
ธรรมชาติ
ไม่ว่าใครในเรื่องอะไรเงี้ยมันคือ
ผู้ชาย
เออ
ความจริงที่เราใช้ชีวิตอย่างนี้จริงๆนะเว้ยแล้วเราผ่านก็ถามว่ารอยไหม้ของแดดบาดแผลอะไรเงี้ย
เออ
อันนั้นไม่จริง
มันก็เป็นความสวยงามในอีกแบบหนึ่งที่
ไม่จริง
คนที่เขาทำสวนอย่างเงี้ยเขามีความสวยงามในรูปแบบนั้นอะไรเงี้ยเราก็พยายามจะไปให้ถึงในเลเวลนั้น หรือว่าความสวยงามที่แบบตัวจริงๆของเราไม่ได้makeup ไม่ได้อะไรอะไรเงี้ยมันก็มีความสวยที่แบบแตกต่างกันไป
เราลดแสงในตัวยังไงให้คนเชื่อว่าเป็นชาวสวนกันจริงๆ
อืม
เพราะเราทุกคนมีแสงในตัวกันมากมีออ
หล่อ
ลดออ
ร่าในตัวกัน
มาก
ร่าลด
มาก
สวยมากทั้งคู่เลยอ่ะ
ออร่าไปเลยอ่ะ
มันไม่เชิงนะหมายถึงว่ามันก็แค่เราก็แค่ ทีมงานเขาเตรียมกันมาดีด้วย แล้วก็เราไม่ได้รู้สึกว่าเรามีแสงอะไรด้วย
หลังบ้านเขาแบบว่า
<laughs> เราก็แค่เล่นไปแล้วก็พยายามให้เข้าถึงบทอะไรเงี้ยไม่ว่าจะเป็น makeup อะไรก็ตามอะไรเงี้ยให้มันอยู่ แล้วพอเราเชื่อจริงๆ มันก็จะเป็นตัวละครตัวนั้นจริงๆ โดยที่เราไม่ต้องพยายามทำอะไร
แล้วเราเชื่อจริงๆด้วยมันเหมือนลืมความเป็นเจฟความเป็นอิงฟ้าทุกคนเลยค่ะด้วยความที่นักแสดงหลักไม่ได้เยอะอะไรเงี้ยพอเราเล่นด้วยกันแล้วมันก็เชื่อจริงๆว่าเป็นตัวละครนั้นๆ
ใช่แล้วเราไปอยู่กันนาน อยู่นานจนลืมเลยว่าตัวเองเป็นนักร้อง
กี่ ตอนนั้นถ่ายกองยกไปถ่ายประมาณ 2 เดือน
เป็น2 เดือนเป็นเดือน2 เดือนอะไรเงี้ยไปแม่ฮ่องสอนปุ๊บมาที่ตราดต่ออะไรเงี้ยลืมไปเลยว่าเฮ้ยร้องเพลงยังไงเราลืมไปเลย
2เดือนได้
อืม
เออจนแบบว่าเหมือนแบบมีโอกาสได้กลับมาร้องเพลงก็เออโอเคโอเคเราเป็นนักร้องอยู่เนาะอะไรเงี้ยแล้วก็กลับไปต่อ
เกือบลืมไปแล้วว่าต้องลืมยังไงเนาะ
ใช่ใช่ใช่
เกิดมาแล้วว่าต้องร้องยังไง
เออ <laughs> เรื่องนี้นี่คือเราคาดหวังในฐานะคนทำงานมันทำงานมาเหนื่อยมันต้องมีความคาดหวังในใจแหละเราคาดหวังกันขนาดไหนครับเพราะว่า GDH เขาก็ แฟนแฟนภาพยนตร์ก็เยอะทั้งในไทยและต่างประเทศ
สำหรับหนูคือนอกเหนือจากรายได้อะเราก็อยากให้ มันไปหลายๆประเทศ
อืม
ไปทั่วโลกให้คนได้เห็นภาพยนตร์ไทยที่ไม่ว่าจะเป็นภาพแสงสีเสียงหรือมูดของหนังอะไรเงี้ยมันดีมากๆจริงๆมันเป็นอีกหนึ่งผลงานของคนไทยที่แบบเราภูมิใจอะไรเงี้ยค่ะ
พี่เจฟล่ะครับ
ครับผมก็อย่างที่อิงฟ้าบอกคือรายได้มันก็คือเหมือนแบบมันเป็น reward เนาะของคนที่ตั้งใจทำงานผลงานอะไรเงี้ยเพราะว่าแบบทุกคนก็ทำตามแบบ ด้วย gut feeling จริงด้วย instinct จริงๆในตอนที่ทำแล้วก็ทุ่มเทจริงๆ ครับ
ค่ะ
เขาส่งกระแสจิตส่งกระแสจิตอ๋อ
ค่ะคุยได้เลยเขาคุยกันอ่ะ เขาส่งพลังกัน
แบบผ่านไมค์
ส่งพลังงาน
เป็นเรื่องมีคลื่น
อ๋อ
กันค่ะเอาขอโทษทีค่ะ
โอเค นั่นแหละผมก็แค่หวังว่าอย่างตอนนี้มันได้รับเลือกไปเป็น
อ่ะต่อได้เลย
หนึ่งในภาพยนตร์ที่ได้ฉายที่Toronto Film ซึ่งเป็นติด
อืม
top 5 ของ film festival บนโลกใบนี้เนาะ
อืม อืม
ซึ่งมันก็ถือว่า เฮ้ย เรายังไม่ได้ดูเลยอ่ะ
เออ
แต่ว่ามันไปถึงจุดนั้นแล้วหรือว่าไปคานอย่างเงี้ย มันพี่ตั้งพิมพ์มาบอกว่าแบบ แบบขอบคุณที่แบบทำให้ความฝันเขาเป็นจริงนะอะไรอย่างเงี้ย
อืม
จริงๆว่าทุกคนแบบทำกันเต็มที่มากๆมันคือความฝันของทุกคนแหละ แล้วก็หวังว่ามันจะไม่ได้ทำให้ใครแบบไม่รู้สึกว่าแบบเฮ้ยสิ่งนี้มันคือความเท่าเทียมที่มันแบบจับต้องไม่ได้อะไรเงี้ยอยากให้ทุกคนเข้ามาสัมผัสกับมันเอง
อืม
แล้วก็อยากให้มัน กระจายไปสู่แบบไม่ใช่แค่ประเทศไทยอะไรเงี้ยหวังว่าทุกคนจะได้ดูกันไม่ว่าจะอยู่ที่ไหนก็ตาม
กรอบคือดูตัว story อะพวกเรามั่นใจว่าแบบถ้าคนต่างประเทศดูยังไงเขาก็เข้าใจแน่นอนเนาะมันไม่มีเขาเรียกไม่มีกรอบหรืออะไรกำแพงที่มันจะแบบทำให้แบบดูยากอะไรอย่างงี้ใช่ไหม
เข้าใจแหละ ไอ้เขา
ผมว่าจริงๆศิลปะมันก็ไม่ได้มีหรอก แต่ว่ายิ่งเราโชว์ side ของความเป็นไทยที่อยู่แบบ
อืม
grounded ขนาดเนี้ยผมว่ายิ่งมันยิ่งมีเสน่ห์นะ
อืม
ผมจะแบบรู้สึกว่าอะไรที่มันเป็นอะไรเงี้ยมันหาไม่ได้ที่อื่นนอกจากที่ประเทศไทยอะไรเงี้ยครับผม
อืม กลัวทุเรียนจะเป็นซอฟต์พาวเวอร์ไหมคะ
มันจะ hard
เปลือกทุเรียนด้วยนะคะ
ส่วนของไทย
อาจจะเป็น hard power
ซอฟต์พาวเวอร์เปลือก
เออ
มันจะแข็งนิดนึง <laughs> เปลือกของมัน
<laughs> เออ
ก็หวังว่ามันจะเป็นอะไรที่ทำให้หลายๆคนได้รู้จักประเทศไทยหนังไทยหรือว่าภาพยนตร์ไทยนักแสดงไทยมากขึ้น
เหมือนบ้านที่เรา เห็นในหนังอ่ะก็เราสร้างกันขึ้นมาจริงๆใช่ใช้เวลาใช่ใช่
ใช่เป็นอิงฟ้าก่ออิฐแบบใช่
หรอ
ก็
กอดอีก
อะไรอ่ะ เออ รู้แล้วเหนื่อยอะไรในกอง
ไหนบอกนอนน้อยไง
อ๋อเริ่มตื่น
มันเหนื่อยเล่นกันนี่แหละ
เออ
ใช่ก็
ครับผม
เอาโอเคอ่ะฝากพี่
โอเค
ฝาก
ฟ้าพี่ฟ้า
ฝากค่ะ
ฝากอีกทีครับลูก
ฟ้าฝาก
ฝากวิมานหนามไว้ด้วยนะคะ 22 สิงหาคมนี้ทุกโรงภาพยนตร์นะคะ ก็ใครที่ดูแล้วนะคะ ฝากแบบว่ามาแชร์กันหน่อย แต่ว่าบางช็อตที่เป็นการหักมุมอะไรอย่างเงี้ย ก็อย่าเพิ่งแอบ spoil กันอะไรเงี้ยหวังว่า
โอ้ยมีหักมุมด้วย
นะมีนะ มี GDH ไม่เคยทำให้เราได้คาดเดาอะไรได้ง่ายๆ
ก็พี่เต้ยตายครับหักมุม
อย่างแน่นอน
อ่า
รู้แล้วค่ะอันนั้นตั้งแต่
อ๋อ
teaser
อาจจะ
อ่ะโอเคค่ะเจฟค่ะฝาก
หรือว่าเต้ยตื่นมา
ค่ะ
ครับ
อยากรู้ว่าที่แปลงนี้จะ
เป็นซอมบี้อ๋อ
ใครได้เจ้าของใครเป็นเจ้าของที่มากกว่า
เออ
เออ
ครับผมอันนี้ต้องไปดูไง
นี่
อ่
นี่
เอ
า
คือความน่าตื่นเต้นของภาพยนตร์เรื่องนี้ก็คือ
อ
นะคะ
ใครกันนะ ที่จะ
เอางี้ใครร้ายที่สุดดีกว่า
เออ
เออ ในนี้มีคนร้าย
มีคนร้าย
เออ
จะเป็นใครล่ะ
ถ้าฟังเราพิจารณาจากเสียงของคนพูดเนี่ยเราก็น่าจะรู้ได้ว่าใครร้ายที่สุด
ร้ายที่สุด
แต่หนูมั่นใจว่าทีมหมูเยอะแน่นอน
นี่ เรียกคะแนนความสงสารได้เยอะกว่า
ใช่
ทีมตาสวาย
ไม่แน่เลยไม่ใช่ เอาเกมเป็นว่าเอาไปดูดีกว่าแล้วก็จะเป็นทีมใครหรืออยากจะอยู่ฝั่งไหนหรืออะไรเงี้ยก็
เออ
enjoy นะครับผมแล้วก็หวังว่าทุกคนจะสนุกกับมันแล้วก็ภาพยนตร์เข้าวันที่
ต้องมาพิสูจน์ด้วยตัวเอง
22
อ่ะ
สิงหาคมนี้ครับผมทุกโรงภาพยนตร์ครับ
ครับโอเคขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ